สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับตัวของ Arcmap นะครับเนาะหน้าตาของ Arcmap เป็นยังไงนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างเนาะองค์ประกอบต่างๆใน Arcmap นะครับ มีส่วนไหนบ้างที่เราจะต้องทำการเซตก่อนที่จะเริ่ม ทำ Project หรือว่าสร้าง Project ของเรานะครับ เนาะ เรามาดูเลยนะครับ หลังจากที่เปิด ArcMap เข้ามานะครับ ก็จะมีหน้าต่างโฟลเดอร์นะครับ ไว้สำหรับ แสดงตัวของ Project เก่าๆที่เราเคย ทำการ สร้างขึ้นมานะครับเนาะ เราจะเรียกหน้าต่างนี้ว่า Getting Start นะครับนะครับ วันนี้เนาะเราก็ยังไม่ต้อง สมมุติว่าเรายังไม่มีตัวของ Project เก่านะครับเนาะให้เรากด cancel ไปเลยนะครับเนาะ หน้าต่างเปล่าๆของเราก็จะมี ประมาณนี้นะครับเนาะ เราจะเริ่มจากตัวของ Table of Content นะครับ เนาะบริเวณตรงนี้นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ เนาะ Table of Content นะครับเนาะ จะเอาไว้แสดงข้อมูล layer ต่างๆในแต่ละชั้นข้อมูลนะครับจะแยกข้อมูลเป็นประเภทแต่ละประเภทนะครับที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ส่วนใหญ่ Table of Content เนี่ยนะครับจะสามารถที่จะแยกรายการต่างๆของชั้นข้อมูลของแผนที่ที่เราจะสร้างได้นะครับ รวมทั้งการเซตค่าของ การเซตค่า coordinate system นะครับของตัว layer ที่เราจะต้องการสร้าง ก็สามารถเซตจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับเนาะ ต่อไปนะครับ Catalog นะครับ Catalog เนี่ยนะครับจะเอาไว้สำหรับจัดเก็บตัวของข้อมูลต่างๆของเราหรือว่าโฟลเดอร์ข้อมูลที่เราต้องการเชื่อมต่อนะครับเพื่อที่จะสร้างชิ้นงานของเราขึ้นมานะครับหรือว่าสร้างแผนที่ดึงข้อมูลต่างๆนะครับดาวน์โหลดข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็สามารถนำมาไว้โฟลเดอร์ที่เราทำการ connection ไว้นะครับเนาะ จะมีข้อมูลแผนที่หรือว่า Metadata ต่างๆนะครับ เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลังนะครับ ต่อไปนะครับ Arc Toolbox นะครับเนาะ Arc Toolbox เนี่ยนะครับจะเอาไว้สำหรับ วิเคราะห์ นะครับเป็นเครื่องมือที่ช่วยเราในการวิเคราะห์แผนที่นะครับสร้างแผนที่ต่างๆนะครับสร้างจุดที่เป็นเวกเตอร์สร้างจุดที่เป็นสร้างเวกเตอร์ที่เป็น เส้นสร้างเวกเตอร์ที่เป็นรูป ปิดหรือว่า polygon นะครับหรือแม้กระทั่งวิเคราะห์ raster พวกภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะสามารถวิเคราะห์จากตัวของ Arc Toolbox ได้นั่นเองนะครับเนาะ นะครับ ต่อไปนะครับช่อง Search นะครับช่อง Search เนี่ยนะครับก็จะสามารถช่วยเราอำนวยความสะดวกได้นะครับเนาะเราอยาก Search Arc Toolbox แบบไหนนะครับก็สามารถทำได้เช่นกันเนาะ นะครับอย่างเช่นผมต้องการ วิเคราะห์หรือว่านำเข้าตัวของเส้น contour นะครับจากตัวของ DEM เนาะ หรือว่า Digital Elevation เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แค่เพียงกด Search เนาะจะมีคำสั่งต่างๆขึ้นมา พร้อมกับตัวของ คำอธิบายด้านล่างนะครับ ก็สามารถขึ้นมาเช่นกันนั่นเองนะครับ เนาะ ต่อไปนะครับเราไปเรียนรู้เมนูหลัก นะครับ เนาะที่ มีอยู่ใน Arcmap นั่นเองนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ไปดูที่menu bar เนาะนะครับ จะมีคำว่า File Edit View Bookmarks Insert Selection Geoprocessing นะครับ Customize Windows แล้วก็ Help นะครับเนาะ เป็นเมนูคำสั่งหลักนะครับ ที่เอาไว้ควบคุม Project ของเรานะครับ ตัวของไฟล์เนาะนะครับ ก็มีหน้าที่เอาไว้ควบคุมการบันทึกนะครับ การ Export Map หรือว่าเราสามารถที่จะเช็ค Layout ของเราก่อนที่จะนำออกไปเป็นแผนที่นะครับ ในรูปแบบของกระดาษหรือว่าไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเนาะ ต่อไปนะครับเป็นตัวของ Bottom Bar นะครับ ตัวของ Bottom Bar อยู่ตรงไหนนะครับ ก็คืออยู่ ส่วนนี้นะครับ เนาะอยู่ล่างจากตัวของ Main หรือว่า menu bar นั่นเองนะครับ เนาะ ตัวของ Bottom Bar เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำให้เราง่ายถึงต่อการเข้าเครื่องมือต่างๆ หรือว่าชุดคำสั่งต่างๆนะครับเนาะ ตรง Bottom Bar เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ ดูตัวของคำสั่งต่างๆได้นะครับ จะมี Arc Toolbox นะครับ Search นะครับ Catalog เนาะนะครับ Table of Content นะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ เนาะก็สามารถไปกดนะครับ แล้วคลิก มันก็จะมาขึ้นอยู่ทางด้านขวามือของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ Toolbar เนาะนะครับ ที่มีรูปตัวแว่นขยายนะครับ เอาไว้สำหรับ นะครับซูมเข้าซูมออกนะครับ หรือขยับรูปของเราเนาะนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ หาจุดพิกัด x y บนแผนที่ของเราก็สามารถทำได้นะครับ เนาะ นะครับ เรามาดูกันเนาะก่อนที่เราจะเริ่ม Project นะครับ เราควรที่จะต้องทำการนะครับเซตตัวของ coordinates ของเราเนาะนะครับ ให้กับ layer ของเรานะครับ ไปที่ coordinate system เนาะนะครับ สมมุติว่าวันนี้เราจะทำการสร้างแผนที่นะครับให้อยู่พิกัด UTM นะครับ โดยปกติที่เขาใช้กันนะครับ ก็จะเป็น WGS 1984 นะครับเนาะจะมีหลายเส้นเลยนะครับเนาะหรือว่าหลาย coordinate นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวของเส้นที่เรากำหนดหรือว่าโซนของเราที่เรากำหนดของแผนที่ของเรานะครับ โดยตัวของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้ง 47N กับ 48 นะครับเนาะก็กดไปนะครับ ผมจะเซตที่ 47N ก่อนนะครับ วันนี้เนาะนะครับ หลังจากเซต coordinate system แล้วนะครับเนาะเราจะสังเกตได้จากขวามือด้านล่างนะครับ หน่วยจะมีหน่วยเมตรขึ้นมานะครับเนาะมิเตอร์ขึ้นมานะครับ ตอนแรกนะครับเป็น unknown unit นั่นเองเนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราต้องการเซฟข้อมูลของเรานะครับ หรือว่า Project ของเราไว้ใช้ในครั้งหน้านะครับ ก็สร้างโฟลเดอร์ของเรานะครับ ไว้สำหรับเก็บข้อมูลได้เนาะนะครับ คลิก new folder นะครับนะครับ ในรายวิชานี้เนาะนะครับ หรือว่าการใช้โปรแกรมต่างๆนะครับเนาะผมแนะนำนะครับให้เซฟหรือว่าชื่อต่างๆนะครับ รวมถึงโฟลเดอร์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะนะครับ มันจะง่ายต่อที่โปรแกรมมันจะอ่านไฟล์ของเรานะครับ จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราเนาะนะครับ ให้เป็น format ประมาณนี้นะครับสำหรับรายวิชานี้นะครับ กด save นะครับเมื่อเราทำการเซฟสำเร็จนะครับ เราจะเห็นว่ามีชื่อขึ้นมาด้านบนเนาะนะครับ lab 2นะครับ รหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็ชื่อของเรานั่นเองนะครับเนาะโอเคครับเนาะตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสร้างชิ้นงานของเรานะครับต่อไป